สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FriendSon เอเองครับ EP นี้เป็น EP แรก เอเลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ และมุมมองที่ดีต่อเพื่อนร่วมโลก แล้วก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้โลกและสังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเอด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่หาดกะรน เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลครับ แล้วก็ไปดูขยะด้วย ขยะในช่วงหน้ามรสุมเนี่ยจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็ต้องเก็บด้วยเนาะ หาดกะรนเนี่ยตั้งอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของจังหวัดภูเก็ตนะครับ และในช่วงฤดูการท่องเที่ยว หาดแห่งนี้ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวด้วยเช่นกันครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยครับ ที่เห็นชายหาดแห่งนี้เต็มไปด้วยขยะสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะครับ ลองคิดกลับกันนะครับ ถ้าบ้านที่เราพักอาศัยอยู่ในตอนนี้ มีขยะเต็มไปหมดเลย เราจะทำยังไงกับมันครับ ใช่ครับ เราก็คงเก็บมันใช่ไหมครับ แล้วพวกปลา พวกสัตว์น้ำล่ะครับ ทำไง
เนี่ยครับ โดยเฉพาะพลาสติกแบบเนี้ย ก็คือจริงๆมันอันตรายต่อสัตว์น้ำมากๆเลยเจ้าเต่าทะเลเนี่ย เวลาถุงพลาสติกมันอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยครับ มันจะเคลื่อนไหวคล้ายๆกับแมงกะพรุนนะฮะ แล้วก็ทำให้เต่าทะเลเนี่ยคิดว่า ถุงพลาสติกเนี่ยเป็นแมงกะพรุนแล้วเขาก็จะกินเข้าไปนะ ซึ่งเป็นอันตรายมากๆ เนี่ยจริงๆเห็นแบบเกลื่อนเลยเห็นปะ โคตรไม่โอเคอ่ะเอาจริงๆ มัน ค่อนข้างไม่ถูกไปเพราะฉะนั้น เต็มหาดจริงๆเนี่ยเรียน นี่นะ อันนี้ของจริง ดู อันนี้น่าจะมีแบบสัตว์ทะเลแบบแทะแล้วไปแล้วก็ด้วยก็ได้ เก็บไม่หมดจริงๆ เยอะมาก เป็นไงบ้างเพื่อน รู้สึกเป็นไงบ้าง
อยากได้ถุงมือ
อยากได้ถุงมือ
วันนี้มาทำความดีนะคะจากที่เราเยี่ยมมาตลอดเลย นี้แปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟันก่อน
เห็นแบบขยะอะไรอย่างเงี้ย
ขยะมันเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝีมือมนุษย์นี่แหละ จะเป็นฝีมือของสัตว์ทะเลก็ไม่ใช่อะนะคะ มนุษย์เราอ่ะ ขาดจิตสำนึก
เออ
ต่อส่วนรวม แล้วก็ไม่ค่อยรับผิดชอบต่อสังคมนี่แหละทำไมถึงเป็นแบบนี้
ใช่ จิตสำนึกอ่ะเออถ้าเรามีจิตสำนึกเราก็จะเก็บอะไรเงี้ย แต่บางคนก็ไม่สะดวกเก็บเราก็มาเก็บแทนให้ <laughs>
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แค่
เราไม่ได้ว่าเออแต่เราอยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกเนาะบางทีเราอยากให้โลกสวยแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำ
สวยอยู่แล้วแล้วเราอยากให้โลกเราสวยด้วย
ใช่
เก็บไหม
เก็บไม่หมด โอ้ยน้องแมงกะพรุนมันนั่น
แบบนี้ที่มันจะอยู่ในตัวในท้องว้าว
ใช่พวกเนี้ยจะไปอยู่ในท้องอ่ะ
ท้องปลาท้องเต่า
พวกเราคงเก็บไม่หมดหรอกเก็บได้อันใหญ่ๆไว
ต้มยำกุ้งไวๆนานมากแล้วเนี่ย
ๆอันนี้ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะมันต้องมาไกลแน่ๆเลยอ่ะน่าจะลอยมาจากฝั่งอินโด
ระวังนะ
ใหญ่มาก เออ
มาก
ประมาณ50 เมตร 50 เมตรเองเยอะมาก
ดู
แมส นี่นะครับมีน้องมาเก็บด้วยนะครับเป็น น้องชาวต่างชาติเย้ครับ
อ่ะ Hello
ฮัลโหล
Yeah.
Yeah
How are you?
good boy
90 What's your name?
Yes,
Mark.
มาร์ค
อะไรนะ
มาไม่พอนะครับต้องมาเพิ่มอะไรนี้
เยี่ยม
เยี่ยว
มาจากไหนคะลักษณะนี้มาจากเมืองจีนแน่เลย
ก็มันคงไม่ไกลขนาดนั้นหรอก
เจแปนเจแปน
นะโชคดีเพื่อน นี่ครับมีพี่คนไทยมาช่วยเก็บนะ
พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย
นี่เก็บมาได้ประมาณโลนึงแล้วเนาะ มีน้องจากรัสเซียมาเก็บ ชื่อน้องมาร์คโอ้
เพื่อนมึงมาแล้วเอ็ม
ไหนอะ อ๋อ สะบัดทรายด้วยเพื่อน โอ้
Thank you.
ว้าว
Good แต่ว่า ขาย
ปะการังสมองที่ฟอกขาวนะ ภารกิจ
ตึกมันสวยเลยเนาะสูงมากเนาะ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เห็นขยะทั้งหมด ขยะทะเล มันคือปัญหาที่เกิดมาจากน้ำมือมนุษย์ ที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ สะสมปัญหาจากรุ่นสู่รุ่น จนทุกวันนี้เนี่ย เรียกว่าขยะเนี่ยเต็มท้องทะเลก็ว่าได้นะครับ มันไม่มีวันหมดไปแน่ๆครับ ถ้าทุกคนไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย อย่ารอให้มันเป็นแค่เรื่องเล่าเลยนะครับ หลอดที่อยู่ตรงหน้าคุณนะ มันอาจจะฆ่าสิ่งมีชีวิตที่มีอายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะครับ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งครับ แล้วก็ไม่ใช่คนจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ไม่ใช่คนประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันคือ ปัญหาที่ทุกคนร่วมสร้างมาด้วยกันตั้งนานแล้ว